ฮัลโหล ฮัลโหล
จริงๆเราเป็นคนที่พูดดัง
ตึง
สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วหน้าแต่ว่าบานเต็มจอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปตลาดปัฐวิกรณ์
อยู่ไหนอ่ะ
นวมินทร์ 72
เราคิดว่าเราจะไปถึงไหม
น่าจะถึงสักบ่าย 3ตอนนี้ 11:30
ไม่เพราะว่าจะบอกว่าคนที่ขับรถอะไม่รู้ทางเว้ย
แล้วกูที่รู้ทางบอกว่าจะขับก็ไม่จะเอารถตัวเองมาอยากขับรถชอบขับรถงง
ว่ามันไปทางไหน ไม่ขับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน <laughs> ที่ไหนวะ
ตลาดเขาจะไม่
ตลาดปัฐวิกรณ์โอ้ยหน้าแบบหน้าแบบ
ฮัลโหล น้ำหนาว น้ำหนาว เอา ทุกคน
มึงเอาออกได้ไหมอีแผ่นบนหัว
เราอยู่ไหนกันคะน้ำหวาน
ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72ค่ะ
เย้ รีวิวหน่อยถ้าขับรถมาต้องเสียค่าที่จอดไหม
อีกนิดนึงเปิดแมป
เสียค่าที่จอดรถ 20 บาทครับ จอดได้ทั้งวันเหมาจ่ายไปเลยแต่ว่า
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งจะ3
ซึ่งวันนี้นะคะก็คือน้ำหวานถูกหวยน้ำหวานก็จะเลี้ยงพวกเราเย้
ฉีกเพิ่มได้ไหม
นี่ลานจอดรถนะคะ
A few minutes later.
ไม่งั้นมันวิ่งห้องน้ำ
ลิน เราอยู่ร้านอาหารไม่ใช่หรอ
ก็เขียนว่าเผ็ด
ไส้กรอกค่ะ5ชิ้น20
ก่อนที่เราจะไปเดินช้อปปิ้งกันนะคะ เรามาทำอะไรกันคะเจม
กินข้าวค่ะ
โอเค เราสั่งอะไรไปบ้าง รีวิวหน่อย
เราสั่ง
ปีกไก่ทอดคอหมูย่างตำข้าวโพดไอ้ตำกุ้งสดตำ
ตำ หมูกรอบ
หมูกรอบแล้วก็ข้าวโพดไข่เค็ม
ข้าวโพดไข่เค็มปะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วเรามา5คนนะคะ
ข้าวเหนียว สาม
จริงๆแล้ววันนี้เรามา5คนค่ะ แต่พิธีกรหลักจะเป็น2คนนะคะ เพราะว่าที่เหลือก็คือ อย่างนี้ค่ะ
ไม่สนใจใครแล้วค่ะ ก็คือกิน
โอเค เมนูน่าทานมากๆแม
ดีปะ
ใครแก่ค่ะ
เล่น
โอ้โหเก่ามากเลยแก ต่อไปเราจะไปลุยกับกองพะเนินของเสื้อผ้ากันนะคะ
อีดำปากเป็ดเหยียดเต็มตัวเป็นวัว
เมื่อกี้นะคะ เราก็กินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้ว เราก็เข้าห้องน้ำเรียบร้อยจ่ายไป ห้องน้ำที่นี่ก็สะดวกสบายสะอาด เอ้ย
คนละ3 บาท
ใช่คนละ3 บาทก็มีจุดแลกเหรียญเนาะ
ก็แค่หมุนหมุนวนวนนิดนึง
ใช่ใช่ก็จะงงๆหน่อยช่วงแรก
แนะนำให้เอาเหรียญมาเองนะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปนั่นก็คือ การไปลุยกองเสื้อผ้าอันพะเนินกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง <laughs> เราจะเริ่มจากก
เริ่มจากอะไรดี
องนี้
ไหนไหนแจมไหนโชว์ที่แจม
เราจะ ไปคนกันมึงเราจะไปปารีสกันเมื่อไหร่
ถ้าสมมติใครมาที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ต้องทำเหมือนน้ำหวานค่ะ
มีพัดลม
อ่ะ
<laughs>
ทำไมคุณ enjoy อ่ะ
ค่ะเสื้อผ้าเสื้อผ้าตัวละ10 บาท
จ้า 10 บาทนะจ๊ะ
เสื้อผ้าตัวละ10 บาทเท่านั้นนะคะ
แต่งชุดมาเหมือนแม่ค้าด้วยกันปะเนี่ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านน้องดินนะคะ
คาราบาย
เข้ามาได้เลยค่ะสามารถเลือกดูได้ตัวละ10 บาทเท่านั้น
น้ำหวานลงมาเร็ว <laughs> ลงมาเร็ว ทางนี้แหละลงมาเลย เออ
สำเร็จ
<laughs> ตรงนี้มีอะไรบ้างคะแถวนี้10 บาท
10 บาทจ้า10 บาทจ้ะพี่จ้าเข้ามาได้นะจ้า10 บาทจ้า
แล้วก็จะมีเสื้อแบบว่าบางตัวก็คือแบบยังใหม่อยู่เลย อันนี้ก็ใหม่อ่ะ ประมาณ 10 บาทเอง
ป้ายโปก็มี
ใช่
เมื่อกี้มีโปโลลัฟลอเรนนะฮะ
โอ้ทั้งราวเลยอ่ะ
inbox มา
CF no CC
หรือจะแบบหวานๆกรุบๆ
ร้านนี้นะคะ คนที่ได้ไปแล้วหนึ่งค่ะ น้องเจมส์ได้อะไรไปคะ
ได้กระโปรง2 ตัว
เท่าไหร่
150 บาท
เฮ้ย เป็นเดรสแบบเนี้ยนะ
เป็นเดรส
อ๋อ
ซึ่งกูไม่ใส่กระโปรงใช่ไหม
<laughs> น่ารักมากค่ะ
ตลาดนี้รับซื้อไหมคะ
อ้าว
ดีจ้า
<laughs>
สนใจตัวไหนเรียกได้นะจ้าเรียกหาได้เลยจ้า
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
เลือกเอาจ้า
สวยอะ
แกฉันสูงนะเว้ย
เดี๋ยวพี่หยิบให้นะจ้า
<laughs>
ไม้มือมีนะจ้า ถูกกว่าด้วย
มึงหาไปใส่ไปทำอะไรก่อน
เออใส่ไปทำอะไรก่อน
ไปหาเชฟ
พะเนินสูงมาก อันนี้รองเท้าเรานะ ไม่ใช่ของมือสองนะ เหมือนอยู่บ้านวะอารมณ์อยู่บ้าน
นี่คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
อะไร <laughs> นี่นะคะเขาก็จะมีแบ่งโซนให้
กู balance ไม่ค่อยได้กูคนอ้วน เนี่ย grandma ของแขนของ Red Riding Hood แล้วนอนอยู่บนเตียงเว้ยเอ้ยสุดท้ายไม่ใช่จ้ะไม่ใช่หมาป่า
Are you cold?
Yeah, I'm cold.
ฮัลโหลทุกคนเราไปแล้วนะ
จบรายการ
เดี๋ยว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 ก็คือว่าเราซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนอีกสองคนขึ้นรถไปรอที่รถแล้ว เพราะว่าอากาศร้อนมากไม่ไหวนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยว เราลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ทันด้วยนะคะ